ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้หน่อยดีกว่านะ ผม ชื่นชมเขามากนะเขาโทรมาบอกผมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าพี่วู้ดดี้ครับ พี่วู้ดดี้ครับ
อืม เสียง soft เลยอะ
เสียงใคร เสียงใครคุณผู้ชมพี่วู้ดดี้ครับ
ใคร ดีเจอั๋น
โอ้ไม่ใช่สิอันนั้นแต่งงานอันนี้ คือตูน บอดี้สแลม
อ๋อพี่ตูน
ตู น
ตูนตั้งใจจะวิ่งนะสี่ร้อย กิโล
อื้อฮือ
นะครับคุณผู้ชมกรุงเทพ ไปบางสะพานวิ่งเดี่ยว นะเป็นเวลาสิบวันนะครับ เพราะว่าตูนเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางไปวิ่งแถวบางสะพานบ่อย
ค่ะ
แล้วก็ได้เจอกับ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางสะพาน ขออนุญาตเข้าไปดูอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเชื่อไหมว่าโรงพยาบาลที่นั่นขาดแคลนเครื่องไม้เครื่องมือเยอะมาก
อืม
จนตูนก็ตกใจว่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านเนี่ยสมมติว่าคลอดลูกแล้วลูกมีปัญหาตู้อบเด็กก็ไม่มีนะ
ค่ะ
อ้าว
ไม่มีไม่มี เครื่องมือไม้เครื่องมือที่จำเป็นมากในการช่วยเหลือคนเนี่ยมันขาดแคลนและคนก็ต้องเดินทางไปถึงหัวหิน
อ๋อไม่มี
ตูนก็เลยแบบทำยังไงดีหนอ มันมีความขาดแคลน เขาคุยกับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็บอกว่ารู้ไหมว่าไอ้กิจกรรมมาราธอนที่ตูนวิ่งเนี่ย กำไรเท่าไหร่ตูนก็ไปเช็คข้อมูลกำไรน้อยนิดมาก
อืม
อ้าว ในเมื่อกำไรมันก็ไม่เยอะทำยังไงดีล่ะก็เลยเกิดไอเดียว่างั้น ยอมเอาตัวเองเข้าไปแลก
อืม
งั้นอยากจะเอาความดัง มาสร้างความดี
อ
ฟังให้
ื
อืม
ดีนะฮะเอาความดังมาสร้างความดีโดยการวิ่งเป็นระยะทาง
มอือ ๆ
สี่ร้อย กิโลเมตรกรุงเทพบางสะพานตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงสิบธันวาคมแล้วก็อยากจะให้ช่วยบริจาคหนึ่งบาทสองบาทก็ได้แล้วแต่บางคนอยากจะบริจาคล้านหนึ่งก็ได้แล้วแต่นะฮะ
อืม
ถ้าเกิดว่าคนหนึ่งบริจาค หนึ่งบาท ยี่สิบล้านคนจะกี่บาท
ก็ ยี่สิบล้าน
ก็ยี่สิบล้านบาท
อืม
ช่วยโรงพยาบาลบางสะพานนะครับแล้วก็หมอเตือนด้วยนะบอกว่าเฮ้ยการวิ่งแบบนี้เนี่ยอาจจะอันตราย
อืม
ถึงกับชีวิตได้ สิ่งที่คนดูคลิปนี้แล้วฟังตูนพูดแล้วขนลุกเลยแล้วเราอยากจะแชร์ต่อก็คือตูนบอกบอกว่า นะ ถึง จะตาย ก็คุ้ม ถึงจะตายก็คุ้ม คุ้มกับการที่ผมอาจจะเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยซ้ำ ในการวิ่ง ถ้าผมตายวันนี้ แล้วโรงพยาบาลได้เงินไป และช่วยเหลือคนอีกมากมายผมว่ามันคุ้มแล้ว
โอ้โฮ นับถือใจเขาเนาะ
นะฟังแล้วขนลุกไหม
โอ
อืม
้
นะเพราะว่า เราต้องดูกันครับหนึ่งถึงสิบธันวาคมนี้ ไม่ต้องดูอะไรแล้วนอกจากดูตูนวิ่งนี่แหละ
วิ่งคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
วิ่งคนเดียว
ไม่ไม่มีคณะตาม
ผมว่าอาจจะมีคนอยากจะไปแจมเจิมแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาจะต้องดูแลรักษาความปลอดภัยของเส้นทางมันไม่ใช่มาราธอนให้ทุกคนเข้ามาร่วมแจม และขอบอกเลยว่าไม่ต้องไปแจมหรอกครับ เขามีเจตนาให้คุณร่วมบริจาค
ความตั้งใจเขาโอ้
ใช่ คือคือต้องบอกเลยว่าถ้าใครอยากที่จะร่วมบริจาคเนี่ยสามารถบริจาคเงินได้ที่บัญชีออมทรัพย์นะคะ
เออ
ธนาคารกรุงไทย สาขาบางสะพาน ชื่อบัญชีโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อโรงพยาบาลบางสะพาน เลขที่บัญชีนะคะ จดนะคะ เจ็ดสี่สอง ศูนย์สามเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งแปด เจ็ดสี่สอง ศูนย์สามเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งแปด ค่ะ
ช่วยกันเนาะ
ใช่ค่ะคนละเล็กคนละ
เออ
อืมแต่นึกภาพออกเลยที่วดบอกอะ
น้อยเนาะ
ว่า
ถ้าทำคลอดแล้วก็ไม่มีตู้อบไม่มีอะไรคือเราก็เห็นใจเขานะ
อืม
เครื่องมือไม่พร้อมอะ
ใช่ไง
โอ
ใช่ไงต้องช่วยกันนิดนึงและและมั่นใจว่าเดี๋ยวเราจะมีการแชร์เรื่องนี้กันต่อช่วงต้นธันวาคมอย่างแน่นอนนะครับ
้
ค่ะ